ให้คนเชื่อมั่นในตัวเรา
จะหมดแล้วนะครับทุกคน
ทุกคนรีบกดนะ
โอ๊ย
ว่า
มีแค่ 20,000ใช่
คะ
ตอนนี้ตะกร้า
ไหมครับพี่
สิ่งที่เราใช้หอมมาก
หมดไปตะกร้าขวดเล็กก่อนได้ไหมคะ
เอาตะกร้าหมดแล้วค่ะตะกร้านั้น
ขอเติมของสักครู่ค่ะ
ใครกดไม่ทันคือพลาดแล้วนะครับโปรนี้ของพี่
ขอเติมของ
ค่ะขวดเล็กค่ะ
อ้ำ
เอาคนเล็กแถมสบู่จ้ะ
ขวดเล็กค่ะ
เรามีสต็อกแม็กเลยไปเอาที่อื่นมาก่อนได้ไหม
ใช่ค่ะใครมีอะไรเอ้ย
ขอแสนชิ้นครับพี่วันนี้ขอแสนชิ้นก็หมดครับ
เอ้ย พี่ในตู้เย็นมีอะไรบ้างคะพี่อ้ำขายหมดเลยขอโทษค่ะ
มีอะไรมาถอดเสื้อมาขายเลยนะคะ
ตอนนี้ยอดจะ50 ล้านแล้วครับพี่
เดี๋ยวตอนนี้ยอดทั้งหมด20 ล้านค่ะ
เย้ ภายใน2 นาทีค่ะ
2 นาที20 ล้านค่ะ
3 นาที20 ล้านค่ะ
800,000 คนดูครับ
800,000 คนดูค่ะ800,000 คนดู
แสดงความท่าดีใจหน่อยเร็วค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ 800,000
พี่อ้ำยิ้ม 2 ทีผมบอกเลยไป20
ไปแล้ว
ล้าน
จริงเหรอ
โอ๊ย เดี๋ยวพี่ชายหนูเจ็บตามากเลยค่ะพี่ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ
น้องแกล้งอะไรพี่อีกเนี่ย
ให้ไหนพี่อ้ำดูใกล้ๆเฉยๆ
อ๋อ พี่กลัวน้องแกล้งพี่มาก
พี่กลัวเจนมึงบอกว่าพี่กลัวน้องแกล้งมึงคิดเอา
เขาปลื้มพี่อ้ำมากเพราะว่าพี่พอรับสายจากสายปุ๊บไม่ถึง30 วิคือบอกเลยพี่หนูขอไลฟ์กับพี่อ้ำได้ไหมขอเจอได้ไหมถ้าหนูทำยอดถึงล้านหนึ่ง
ค่ะ 15 ล้าน
15 ล้านค่ะแม่ 15 ล้านนะ
15 ล้านครับพี่
เอาเหรออ๋อ 15 ล้านอ๋อ
ใช่จ้ะวันแรก 15 ล้านค่ะแม่แต่วันนี้หนูขอแม่100 ล้าน
ตื่นเต้นอะ
พี่อ้ำลองพูดให้กดตะกร้าดูสิคะ
ลอง
กดตะกร้าค่ะ
เออ
อยากให้พี่พูดเลยพูดอะไรขายไม่ออกหรอกเพราะพี่พูดนะให้พี่อยู่เฉยๆดีกว่านี่
แม่
สำหรับคนที่เคยเดินผ่านเราชมว่าอ้ำกลิ่นหอมเนี่ย
ใช่นะคะ
อ้ำเป็นคนที่ติดน้ำหอมมากแล้วก็ใช้ของมาดามฟินอะไป ไม่อยากพูดเลยมาก
น่ะ
พี่อ้ำลองฉีดในสไตล์ความเป็นพี่อ้ำได้ไหมคะเวลาฉีดน้ำหอม
พี่อ้ำฉีดน้ำหอมแบบไหนคะ
นี่ก็ฉีดอย่างเงี้ย แต่กลิ่นไม่เหมือนกันนะเพราะที่บ้านเราฉีดกลิ่นนี้มาในรถจะอีกกลิ่นนึงก็จะ
อ๋อ
อืม
ฉีดสองกลิ่นนะคะอาจจะไม่ว่ากันนะคะ
พี่อ้ำจะมีน้ำหอม
พี่อ้ำมามึงส่งปลามาทำไมส่งยูนิเวิร์สนู่น
ตอนนี้ที่บ้านนะหอมมาก
ไม่ <laughs> มีอะไรค่ะคุยกับแฟนค่ะ
พี่อ้ำมีคนส่งแว่นให้ด้วยนะคะ
อุ้ยสิงโตมารับพี่อ้ำด้วย
สิงโต
พี่อ้ำกับรถซาเล้งนะคะไม่นั่งสิงโตเนาะ โอ้ยตายแล้ว24 ล้านแล้วค่ะ
โอ๊ย เดี๋ยวนะคะ
พี่สาย24 ล้านแล้ว
แป๊บนึงนะ
เขาเดาฮะแม่ข้างหลังมึงข้างหลัง 50 ล้านแล้วค่ะ
ข้างหลัง 50 ล้านแล้ว
ยูนิเวิร์สมาแล้ว
ยอดขาย
ที่น้องเริ่มไลฟ์วันนี้ค่ะตอนนี้50 ล้านแล้วค่ะ
ปกติหนูทำได้สูงสุด140แต่วันนี้พี่อ้ำ
ทั้งวัน
140
มาหนูว่า200 ล้าน
หมด
200 ล้าน
แน่
ตะกร้าไปแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะขอ
ขอให้น้องได้ค่ะ
สาธุ
พี่ทีม
ขอบคุณค่ะ
ขอไปตลาดด้วยนะคะ
ว่าไงนะ
เขาไปตลาดด้วยนะคะแม่
มาสิคะ
ขวดเล็กก็จะหมดแล้ว
เขาไปตลาดด้วยนะแม่
รอต้อนรับ
มี
ขวดใหญ่อะ
พี่นะคะ
อะไรเรียกเข้าไปใช้ที่บ้านได้เลยนะคะก็ไม่มีอะไรมากแบบว่า TikTok อะไรเงี้ยก็แบบจะขายของพี่อ้ำได้อยู่บ้างค่ะใช่ค่ะไม่เอาค่าตัวเลยค่ะโอ้ย
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
กินแต่ว่าของพี่สายคิดเหมือนเดิมนะคะ
พี่สายเต็มใจค่ะ
คลาสสิกใหญ่คะ ใหญ่หรือเล็กโอเคค่ะ
ตอนนี้เหลืออะไร
มีเหลืออะไรบ้าง
ใหญ่ค่ะ
มา
นี่ค่ะคลาสสิกใหญ่
ยูนิเวิร์สค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะพี่อ้ำขายของไปเดี๋ยวปิดยอดก่อนเราขายของไป4
โอ้โห
นาทีพี่อ้ำได้ทั้งหมด30 ล้านค่ะ
เย้4 นาที30 ล้านค่ะ
เป็นเวอร์ชัน